วัสดีครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมหกเก้าครับ เอ่อวันนี้ก็ มาพูดคุยถึงเรื่องการทำดอกลองกองนะครับ อันนี้ก็เริ่มแทงช่อดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังไม่ได้แต่งช่อครับ เพราะว่า เอ่อ ลองกองนี่คืองดน้ำยาวๆเลยครับ จนให้เขาทิ้งใบให้ใบเหลือน้อยที่สุดครับ ก็ แล้วค่อยเปิดน้ำครับ กระแทกน้ำไปเลย พร้อมกับการใส่ปุ๋ยครับ อ่า ก็ แล้วก็เดินน้ำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเขาก็แทงช่อดอกมาแบบนี้แหละครับ ส่วนใบให้ก็พอได้ดอกแล้วเขาก็จะออกใบครับ มันก็จะพอดี ใบแก่เต็มก็ ลองกองก็ติดลูกก็จะพอดี ครับ สภาพก็ คือ ให้ใบเหลือน้อยที่สุดครับ การทำลองกอง แล้วก็ รดน้ำไปยาวๆแล้วครับ เราจะเอาดอกเมื่อไหร่อากาศได้แล้วก็เริ่มให้น้ำครับ ให้เขาทิ้งใบก่อนครับ ให้เขาทิ้งใบให้เหลือน้อยที่สุด ให้ทิ้งใบไปเลยให้เหลือน้อยที่สุดแล้วเขาก็จะออกมา ประมาณนี้ครับ ลองกองนี่เป็นอะไรที่ ไม่ค่อยงอแงครับไม่เหมือนพืชชนิดอื่นครับ ถือว่าไม่ ไอเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยก็คือลงทุนน้อยครับแต่ต้นทุนต่ำครับลองกองให้ใบเหลือแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเขาก็แทงออกมาใหม่ครับ ให้ใบทิ้งไปเลย เดี๋ยวเขาก็แทง ช่อดอกปุ๊บเดี๋ยวเขาก็แทงใบครับ ก็จะ คล้ายๆกันนี่แหละครับอืมทุกอย่าง แต่การบริหารจัดการเนี่ยก็คือไม่ได้อ่าสิ้นเปลืองครับลงทุนน้อยครับเนี่ย ก็ให้เขาออกใบครับแบบนี้พร้อมกับช่อดอก แทงดอกปุ๊บเขาก็จะออกใบครับลองกอง คือทิ้งน้ำไป จนกว่าใบเขาจะ ร่วงเกือบหมดนี่แหละครับอ่าแล้วเขาก็พอได้ดอกปุ๊บสภาพใบเขาก็จะออกมาแบบนี้ ส่วนภายในทรงพุ่มก็จะมีดอกแบบนี้ครับ มันก็ พอดีครับใบแก่ก็ดอกบานก็ทันพอดี ครับลองกอง อ่าเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ต้องไปกังวลแล้วครับ ยังไงก็ออกครับดอกขออย่างเดียวคือทิ้งน้ำยาวๆให้เขา อ่าทิ้งใบให้มากที่สุดครับ แล้วค่อยให้น้ำครับ เดี๋ยวเขาก็ จะออกช่อดอกครับ ลองกองนี่ ก็จะประมาณนี้แหละครับ ก็มีดอก ไม่ต้องมากเลยครับลองกองเพราะเราต้องไว้ประมาณสองช่อสามช่อต่อ กลุ่มดอกครับ ไว้เยอะเดี๋ยวเป็นกระซ้าครับไม่ได้เป็นปั้นครับ สภาพก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ละต้นก็ดอกเยอะครับลองกองไม่ต้องดอกมากครับ เดี๋ยวเราก็มาตีทิ้งอยู่ดีครับเหลือไว้แค่ ไม่เกินสามช่อครับในช่อดอกกลุ่มหนึ่งเนี่ยเหลือไว้ประมาณสามเส้นพอ ก็ เราก็ เริ่มแต่งออกครับ ลองกองก็ จะอยู่ประมาณนี้ครับเนี่ยกลุ่มของลองกองให้เขาทิ้งใบแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเขาก็ซ่อมใบครับโอเคถ้าเขาซ่อมใบได้ก็ อ่าถือว่าดีครับ อ่าส่วนมังคุดก็ เนี่ยฮะก็เห็นอยู่ เป็นช่อดอกกำลังบานครับมังคุดแต่ กำลังแทงใบครับตอนเนี้ยออกทั้งดอกทั้งใบแล้วครับถ้าให้น้ำมากก็เป็นใบแล้วตอนนี้คือไม่ได้ ไอ้นี่แหละครับมันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับมาก็ดีไม่มาก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่ายังไงมันก็ไม่มีราคาแล้วครับส่วนมังคุดอ่ะไม่น่าจะมีราคาแล้ว ครับส่วนลองกองก็จะอยู่ประมาณนี้ฮะ ลองกองก็ ถือว่าได้อยู่ครับปั้นก็สี่สิบห้าสิบบาทมันอยู่ในเกณฑ์นี้ตลอดแหละครับไม่จะช้าจะเร็วก็จะได้ประมาณนี้แหละครับลองกองมันไม่เหมือนมังคุดครับราคามันไม่ค่อยร่วงครับ ถ้าทำสวยก็ได้อยู่สี่สิบห้าสิบบาทต่อหนึ่งปั้นหนึ่งกิโลกรัม ปั้นหนึ่งก็ได้ประมาณกิโลกรัมครับช่อดอกหนึ่งถ้าเราแต่งออกไว้เหลือสองสามเส้นครับเนี่ยประมาณนี้ แนวทางปฏิบัติของผมก็จะประมาณนี้เลยครับพร้อมกับเดินปุ๋ยครับให้ปุ๋ยไปเรื่อยๆเลยครับตอนนี้ลองกอง อ่าก็ให้เหมือนกันทุกยี่สิบวันก็เริ่มให้ปุ๋ยครับก็ เขาจะได้ พัฒนาการดีช่อจะได้ยาวครับไม่ได้ใช้จิ๊บใช้อะไรแล้วครับ จะใช้น้ำนี่แหละครับช่อนึงก็เกือบโลแล้วครับ อ่าถ้าเราแต่งออกดีๆบริหารจัดการดีก็โอเคเหมือนกันครับลองกองเป็นพืช ที่ถือว่าให้ อ่าผลผลิตและก็ ราคาไม่ดีแต่ก็โอเคนะครับเพราะว่าต้นทุนการทำลองกองเนี่ยมันต่ำครับมันไม่ได้เอ่อ เหมือนทุเรียนครับ ก็น้อยมากครับ เหมือนเงาะแล้วครับต้นทุนต่ำนะไม่ได้ลงทุนอะไรนักหนาอันนี้ผมไม่เคยฉีดฮอร์โมนนะครับพวกกลุ่มยาแมลงหรือว่า อ่าเป็นฮอร์โมนต่างๆนี่คือลองกองผมไม่ฉีดเลยครับ อ่าจะไปฉีดทีเดียว ก็ตอนลูก โตแล้วล่ะครับถึงจะฉีดป้องกันเชื้อราป้องกันสี ดำเป็นราเขม่า ครับเนี่ยก็จะประมาณนี้ ลองกอง แต่ตอนนี้คือตั้งแต่ ทำดอกมาก็ไม่ได้ฉีดฮอร์โมนกระตุ้นดอกหรอกครับก็งดน้ำให้ใบร่วงแล้วก็ ให้เขาออกเงี้ยแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปเลยครับอ่า จะไปให้ฮอร์โมนทีเดียวก็ตอนที่เอ่อ นั่นแหละครับลูกโตแล้วจะ เริ่มจะสุกแก่อะไรประมาณนั้นครับถึงจะใช้กลุ่มเป็นพวกเชื้อลงเชื้อราหรือว่าฮอร์โมนอะไรต่างๆเพื่อกันลูกแตกครับ ก็จะประมาณนี้ครับลองกองถือว่า เป็นพืชที่ไม่ค่อยงอแงครับอ่า ยังไงก็มีดอกครับลองกองไม่จำเป็นต้องใช้กลุ่มฮอร์โมนกระตุ้นไม่ต้องเปิดตาดอกไม่ต้องทำอะไรครับแค่ใช้น้ำกระตุ้น ให้เขาโหยน้ำมากๆให้ทิ้งใบแบบนี้เลย ครับ อ่าเดี๋ยวเขาก็พอได้ดอกปุ๊บเขาก็ซ่อมใบมา ก็เหมือนเดิมนะครับอ่าแล้วให้ใบแล้วก็พอได้ใบแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรแล้วครับ ก็ให้ปุ๋ยทาง แค่นั้นแหละครับ เอ็น พี เค แค่นั้นเองครับ กลุ่มฮอร์โมนนี่แคลเซียมโบรอนหรืออะไรต่างๆนี่ไม่เคยได้ให้เลยครับลองกองนี่ให้ให้เขาทิ้งแบบนี้เลย ใบให้เหลือน้อยประมาณนี้นี่เขากำลังซ่อมใบมา ส่วนซ่อมใบมาเงี้ย ดอกเขาก็เยอะครับเนี่ย ดอกลองกอง อ่ะก็มาเยอะกลุ่มดอกเยอะอันนี้ต้องตีทิ้งเยอะเลยครับเพราะว่าออกเยอะ ออกเยอะอย่างนี้เราระยะเนี้ยเราก็เริ่มทำการตีออกแล้วครับเหลือไว้สองสามเส้นพอครับต่อหนึ่งกลุ่ม ครับประมาณนี้ เนี่ย ก็ ลองกองเป็นพืชที่ ไม่ค่อยงอแงครับถือว่าเนี่ย เยอะซะด้วยครับเนี่ย ก็ถือว่าเยอะเลย กลุ่มใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะทำการตีออกครับคัดช่อครับ อ่า อันนี้คือภายในครับ อ่าภายในเลย ที่กลุ่มช่อดอกเขามา อันนี้คือภายนอกกำลังแทงครับ ให้ใบเก่าเขาทิ้งเกือบหมดเลยแล้วครับ ให้เหลือประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งดีครับ อ่าเขาจะได้ออกใบใหม่มา พอใบแก่ก็พอดี มันจะมันไม่มีผลครับอ่าใบแก่เราต้องทำดอกเสร็จแล้วค่อยทำใบครับลองกอง อ่ามันก็จะอยู่ในสภาพนี้ครับอ่าอย่างนี้ต้นนี้ อ่าแล้วก็ต้นนี้ก็เหมือนเหมือนกันครับแต่ให้ใบมันเหลือน้อยครับ เออ นี่นะฮะ น้ำก็ไม่ต้องให้มากครับ ผมใช้หัวผ่าและให้ปริมาณน้อยด้วยครับ อ่าโอเคครับผม แนวทางปฏิบัติก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับพืชเศรษฐกิจลองกองครับผมโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ